สวัสดีครับเพื่อนๆและเกษตรจริงนะครับครับวันนี้นะครับเราจะมาทำนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับสูตร 46-0-0 นะครับเป็น ปุ๋ยครับที่มีธาตุอาหารไนโตรเจนจากธรรมชาตินะครับเป็นชีวภาพนะครับประโยชน์ของยูเรียน้ำนะครับก็จะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนก็คือ ไนโตรเจนก็คือเป็นแม่ปุ๋ยอยู่แล้วนะครับก็คือ 46-0-0 นั่นเป็นทางเคมีนะครับ แต่ชีวภาพของเราก็คือเป็นไนโตรเจนที่เราผลิตและสกัดออกมาเอาจากพืชนะครับมาจากพืชนะครับตัวนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างก็คือ1ครับทำให้พืชเขียวดีสวยครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับ2นะครับก็ทำให้รากดูดธาตุอาหารทางรากขึ้นไปครับสร้างลำต้นสร้างผลนะครับถ้าเราเอาไปใช้กับพืชผักผลไม้ครับก็จะนำไปสร้างผลได้อย่างดีนะครับ นี่คือการทำยูเรียน้ำของเรานะครับครับวันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับคุณสมบัติของยูเรียนะครับก็มีหน้าที่ช่วยย่อยสลายคาร์บอนนะครับจากใบไม้กิ่งไม้นะครับ ให้ใบไม้ย่อยสลายได้เร็วจุลินทรีย์ก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือครับ1ครับถั่วเหลืองหรือว่าถั่วเขียว1กิโลกรัมนะครับแล้วก็ข้าวสารเหนียว1กิโลกรัมนะครับสับปะรด2กิโลกรัมหรือ1กิโลกรัมก็ได้ครับน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมนะครับหรือกากน้ำตาล1กิโลกรัมก็ได้ครับจุลินทรีย์หน่อกล้วย1แก้วนะครับหรือจุลินทรีย์ EM 1แก้วนะครับแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับ10ลิตรนะครับหรือน้ำมะพร้าว10ลิตรนะครับ ในการหมักของเรานะครับ14วันเปิดคนทุกวันนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากรองเอาแต่น้ำนะครับไปใช้ในพืชของเรานะครับ ครับนำไปฉีดพ่นพืชผักของเราฉีดพ่นนาข้าวนะครับครับจะมีวิตามิน B12 จากน้ำซาวข้าวนะครับเพื่อนครับข้าวก็จะมีวิตามินต่างๆจากข้าวนะครับช่วยเร่งรากนะครับเพื่อนครับครับ แล้วก็ยูเรียน้ำนะครับเราสามารถใช้ทดแทนปุ๋ยน้ำได้นะครับเพราะว่า มีธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ ครับ ทำให้ เร่งการเจริญเติบโตครับ ถั่วครับก็มีธาตุอาหารจากไนโตรเจนนะครับครับจุลินทรีย์ วิตามิน B นะครับก็จะ ได้มาจากน้ำซาวข้าวนะครับซึ่งข้าวจะมีวิตามินต่างๆอีกมากมายนะครับครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมครับวันนี้เราจะมาทำให้ดูนะครับครับก็จะมีถั่วเหลืองนะครับ1กิโลกรัมที่เราใช้นะครับ ครับข้าวสารเหนียว1กิโลกรัมนะครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับนำถั่วแช่น้ำไว้กับข้าวเหนียว1คืนครับหลังจากนั้นครับให้เราเอามาปั่นนะครับ ครับเราจะใช้ในการปั่นถั่วนะครับถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะครับก็ สามารถใช้การตำนะครับแต่ครกตำให้ละเอียดนะครับถ้าใครมีเครื่องปั่นนะครับแนะนำให้ ปั่นก็จะสะดวกดีนะครับข้าวสารเหนียวข้าวเหนียวนะครับก็เอาไปตำก็ได้ปั่นก็ได้นะครับให้ละเอียดนะครับ ครับนี่ครับเราปั่นออกมาแล้วนะครับข้าวสารข้าวเหนียวนะครับ1 กิโลกรัมนะครับเพื่อนครับครับเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการทำยูเรียน้ำให้เพื่อนๆดูกันเลยครับ ครับขอบคุณครับ
เพื่อนครับเมื่อเรานะครับปั่นถั่วเหลืองเสร็จแล้วนะครับครับแล้วก็เราก็ปั่นข้าวเหนียวด้วยนี่ครับข้าวเหนียวครับ1 กิโลกรัมครับปั่นแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วเหลือง1 กิโลกรัมที่เราปั่นแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการหั่นนะครับหั่นสับปะรดนะครับ ครับสับปะรดนะครับ1 กิโลกรัมนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับจะใส่2 กิโลกรัมก็ได้นะครับแต่เราใส่1 กิโลกรัมนะครับครับเราก็หั่นแบบนี้เลยครับเพื่อนครับ หั่นให้ละเอียดไม่ต้องสับนะครับหั่นธรรมดาชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ครับนี่คือการทำยูเรียน้ำนะครับ ครับเป็นชีวภาพอินทรีย์นะครับ ครับมีธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ จากธรรมชาติเรานั่นเองนะครับครับเป็นปุ๋ย4600นะครับ เปิดเทียบเท่ากับได้ยูเรีย1กระสอบนะครับครับอันนี้เราลงทุนน้อยนะครับ ครับถั่วเหลืองนะครับ1 กิโลกรัมนะครับก็ จำราคาไม่ได้นะครับเพื่อนลืมแล้วนะครับ สับปะรดก็โลอันนี้ลูกหนึ่งโลหนึ่งก็25 บาทนะครับ เราซื้อมา2ลูกนะครับ2 กิโลกรัมนะครับครับก็หั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับเราไม่ต้องสับครับ หั่นให้มันจะตอเล็กๆพอครับ ครับ นี่ครับมานะทำนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ครับจุลินทรีย์ยูเรียน้ำนะครับ ครับ อยากทำมานานแล้วนะครับอันนี้แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้ก็จะทำเลยครับ อะไรที่อยากทำก็ลงมือทำเลยครับเพื่อนการลงมือทำนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ครับสับปะรดนะครับ ลูกหนึ่งก็พอนะครับเพื่อนครับแต่เราจะใช้2 กิโลก็ได้ครับเราใช้กิโลเดียวนะครับ นี่เวลาน้อยครับเพื่อนครับต้องรีบทำเวลาครับ ครับ งานเราเยอะแยะมากมายครับเพื่อนครับ หั่นแบบนี้นะครับเพื่อนครับเยอะแล้วนะครับ แค่ชิ้นเล็กๆพอนะครับไม่ต้องสับครับ หรือใครจะสับก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมันก็หมักอยู่ในถังจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับ สับปะรดก็เหมือนจะงอมแล้วนะครับซื้อมาได้2 วันแล้วครับ ครับถ้าเกิดท่านใดนะครับไม่มีเครื่องปั่นนะครับก็ให้ใช้ ข้าวเหนียวนะครับตำใส่ครกได้นะครับตำให้ละเอียดนะครับหรือถั่วเหลืองถั่วเขียวก็ได้นะครับตำนะครับ แต่เราใช้เครื่องปั่นนะครับสะดวกดีไวด้วยนะครับ ปั่นให้เพื่อนดูเลยเมื่อกี้นี้นะครับเสียงดังมากนะครับ ครับทำในห้องนะครับสะดวกครับข้างนอกพ่อแม่อยู่นะครับแล้วก็ เสียงดังนะครับเพื่อนๆมาคุยกัน เราไม่สะดวกที่จะทำคลิปนะครับ ครับหมดแล้วนะครับ1ลูกนะครับเราใช้แค่ลูกเดียวใช้แค่1กิโลกรัมนะครับ ใครจะใช้2กิโลก็ได้นะครับเพื่อนครับแต่เราใช้1กิโลนะครับ พอนะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้วครับสับปะรดของเรานะครับ ครับ1กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ถังหมักนะเพื่อนครับ นะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องทำยูเรียน้ำนะครับ มีเท่านี้นะครับก็จะมีสับปะรดนะครับแล้วก็ข้าวเหนียว1โลนะครับ ถั่วเหลือง1กิโลกรัมนะครับแล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ1แก้วนะครับหรือถ้าเพื่อนท่านใดไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็ให้ใช้จุลินทรีย์ EM 1แก้วนะครับอันนี้เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยของเรานะครับครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับนี่นะครับ น้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมนะครับหรือกากน้ำตาล1กิโลกรัมก็ได้ครับเพื่อนครับครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาหมักใส่ถังกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับนี่คือวัตถุดิบอุปกรณ์ของเรานะครับที่เราจะมาทำยูเรียน้ำนะครับสูตร4600นะครับครับเป็นยูเรียน้ำจากธรรมชาติชีวภาพอินทรีย์นะครับที่นำไปใช้กับพืชผักของเราได้นะครับครับอุปกรณ์ที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นี้ครับก็จะมีข้าวเหนียวปั่นนะครับถั่วเหลืองปั่น1กิโลข้าวเหนียว1กิโลครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลกรัมนะครับอันนี้คือจุลินทรีย์หน่อกล้วย1แก้วนะครับหรือถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ใช้จุลินทรีย์ EM ได้ครับเพื่อนครับอันนี้คือสับปะรด1กิโลกรัมนะครับที่เราหั่นเมื่อกี้นี้นะครับนี่คือถังหมัก1ใบนะครับถังนี้นะครับที่มีฝานะครับ ครับอันนี้คือน้ำซาวข้าวนะครับครับเกือบ10ลิตรนะครับน้ำซาวข้าว10ลิตรนะครับต่อไปนะครับให้เรานะครับเอานะครับ สับปะรดนะครับใส่ลงไปในถังเลยนะครับ1กิโลกรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดจะใช้2กิโลกรัมก็ได้ครับเพื่อนครับจะใช้1กิโลกรัมนะครับสับปะรดใส่ไปนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราเอาครับถั่วเหลือง นะครับถั่วเหลืองที่ปั่นแล้วใส่ลงไปนะครับ ครับ เยอะเลยนะครับ1กิโลกรัม ครับถั่วเหลือง เพื่อนท่านใดจะใช้ถั่วเขียวก็ได้เพื่อนครับถั่วเขียวถั่วเหลืองก็ได้นะครับจากนั้นนะครับให้เราใส่ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว1กิโลกรัมนะครับ1กิโลกรัมใส่ไปแล้วนะครับต่อไปนะครับให้เราใส่นะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยอันนี้นะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยของเราเองนะครับหรือจุลินทรีย์ EM นะครับ1แก้ว ใส่ลงไปนะครับ1แก้ว ครับต่อไปนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ไปเลย1กิโลกรัมหรือกากน้ำตาล1กิโลกรัมนะครับ ครับ น้ำตาลทรายแดงก็จะเป็นอาหารนะครับเพื่อนครับ ยูเรียน้ำนะครับ ใส่ไปเลย1กิโลกรัมนะครับ ไปน้ำตาลทรายแดงนะครับ หรือกากน้ำตาลก็ได้นะครับ1กิโลกรัมนะครับ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำซาวข้าวอันนี้นะครับน้ำซาวข้าวของเรานะครับแม่เก็บไว้ให้นะครับ10 ลิตรนะครับให้เราใส่ลงไปเลย10 ลิตรนะครับ เดี๋ยวยกก่อนนะครับนะครับมือเดียวครับ นะครับน้ำซาวข้าว10 ลิตรนะครับ ใส่ไปเลยครับหมด ครับก็เสร็จสิ้นนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการคนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนนะครับ คน แค่นี้เองนะครับการทำยูเรียน้ำนะครับสูตร 4600 นะครับเป็นปุ๋ยน้ำนะครับจากชีวภาพอินทรีย์นะครับ คัดนำไปฉีดพ่นพืชผักของเรานะครับ2 ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับ จะทำให้พืชสีเขียวนะครับ เจริญเติบโตได้ดีครับ ดูซึมธาตุอาหารของรากได้ดีด้วยพืชได้ดีด้วยนะครับบำรุงรากด้วยนะครับ ครับ อันนี้คือ ยูเรียน้ำแบบอินทรีย์นะครับเพื่อนครับ ไม่มีสารเคมีนะครับ เป็นการเพาะเชื้อเป็นการสกัดเพาะเชื้อที่เรานำมาทำเองนะครับเพื่อนครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝานะครับวางไว้ที่ร่มนะครับหมักไว้14 วันนะครับ พอครับเราพอ14 วันแล้วนะครับถ้าเราจะนำไปใช้งานนะครับก็ให้เรากรองเอาพวกอันนี้ออกนะครับเอาแต่น้ำมันนะครับ เอาแต่น้ำมันไปใช้รดพืชนะครับ คนให้เข้ากันนะครับน้ำตาลทรายแดงละลายนะครับสีสวยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยูเรียน้ำของเราเพื่อนครับ สับปะรดใครจะใส่1 กิโลก็ได้เพื่อนครับหรือ2 กิโลก็ได้นะครับเราใส่1 กิโลกรัมนะครับ นี่นะครับ ยูเรียน้ำครับก็จะหมักไว้14 วันนะครับปิดฝา ครับ14 วันสวยงามนะครับเพื่อนครับยูเรียน้ำนะครับ ก็ปิดฝาหมักไว้แบบนี้นะครับ14 วันนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับขอบคุณครับ